ภูมิใจนำเสนอ RAKLOK MODEL นวัตกรรมโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนปราสาทเบงวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มงบประมาณ และกลุ่มบริหารทั่วไป ภายใต้การบริหารงานโดย นายธานินทร์ ชินวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนปราสาทเบงวิทยา RAKLOK MODEL เป็นนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในโรงเรียน ภายใต้โครงการเบงวิทย์สดชื่น ร่มรื่นน่าอยู่ โดยใช้รูปแบบการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียน ตามนโยบายสพมสุรินทร์ โรงเรียนสวยน่าอยู่ ให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ แนวคิดสำคัญของนวัตกรรมคือ ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ มาเป็นกรอบในการขับเคลื่อนนวัตกรรม RAKLOK MODEL อย่างมีระบบ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาและส่งเสริมการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ให้แก่ครู นักเรียน และบุคลากรของโรงเรียน สอง เพื่อสร้างจิตสำนึกและพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผ่านโครงการและกิจกรรมที่หลากหลาย สาม เพื่อพัฒนานวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน สี่ เพื่อศึกษาความพึงพอใจที่มีต่อการดำเนินงาน โรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยใช้นวัตกรรม RAKLOK MODEL ขั้นตอนการดำเนินงาน RAKLOK MODEL นวัตกรรมโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นการออกแบบวิธีการทำงาน โดยประยุกต์หลักการคิดเชิงระบบ System Thinking มาพัฒนาบริบทและดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาในโรงเรียน ภายใต้โครงการเบงวิทย์สดชื่นร่มรื่นน่าอยู่ โดยใช้รูปแบบการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียน ตามนโยบายสพมสุรินทร์ โรงเรียนสวยน่าอยู่ โดยมองภาพรวมด้านสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน ที่ต้องได้รับการแก้ไขและพัฒนาอย่างเร่งด่วน มาวิเคราะห์แนวทางการแก้ปัญหาและพัฒนา เน้นใช้หลักการมีส่วนร่วม จากผู้บริหาร ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานอื่นใกล้เคียง เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการวางแผนการพัฒนา จัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้และทักษะด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ตลอดจนร่วมกันประเมินผลการดำเนินงาน โดยกรอบการดำเนินงานของนวัตกรรม RAKLOK MODEL มีรายละเอียดและขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง Research ค้นคว้า โรงเรียนได้ดำเนินการศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับแนวทางการดำเนินงาน ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา และสำรวจความต้องการของครูและนักเรียน ศึกษารูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดทักษะและความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม สอง Arrangement เตรียมความพร้อม ประชุมครูเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน วางแผนการดำเนินงานผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ได้แก่ กิจกรรมการลดปริมาณขยะ กิจกรรมการประหยัดพลังงาน กิจกรรมการเพิ่มพื้นที่สีเขียว กิจกรรมส่งเสริมการรักษาความสะอาดในโรงเรียน Big Cleaning Day กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วางแผนนำโครงการกิจกรรมมาบูรณาการกับหลักสูตรของสถานศึกษา โดยสอดแทรกเนื้อหาด้านสิ่งแวดล้อม เข้ากับรายวิชาในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น รายวิชา ไอ เอส และเตรียมจัดเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ชุมชน และผู้ที่สนใจ ได้เข้ามาศึกษาดูงาน ณ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สาม Kick off การเริ่มต้น โรงเรียนเริ่มต้นดำเนินกิจกรรมการจัดการขยะ ให้นักเรียนได้รู้จักและคัดแยกขยะเพื่อลดปริมาณ ลดมลพิษ และเพิ่มโอกาสในการรีไซเคิล โดยให้แต่ละชั้นเรียนนำขยะรีไซเคิลมาประดิษฐ์เป็นชิ้นงาน ในรายวิชา ไอ เอส เปิดโอกาสให้นักเรียนนำเสนอปัญหาด้านการจัดการขยะ และจัดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์ เกิดแนวคิดในการสร้างชิ้นงาน เตาเผาขยะไร้ควัน ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สี่ Localize ทำให้เข้ากับบริบท โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยบูรณาการเนื้อหาด้านสิ่งแวดล้อมเข้ากับรายวิชาสอน โดยเปิดโอกาสให้นักเรียนสำรวจปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชนของตนเอง วิเคราะห์สภาพปัญหา และร่วมมือกันจัดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์ เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ในรายวิชา ไอ เอส จัดทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์ เรื่อง เตาปิ้งย่างแบบไร้ควัน มาใช้แก้ปัญหาควันที่เกิดจากการปิ้งย่างในครัวเรือน ห้า Observe ตรวจสอบความเรียบร้อย คณะกรรมการดำเนินงานโครงการแต่ละฝ่าย ร่วมตรวจสอบผลการดำเนินกิจกรรม จัดทำแบบสำรวจความพึงพอใจ จากคณะครู นักเรียน และชุมชน รายงานต่อผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งมีหน้าที่กำกับติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ตามระยะเวลาที่กำหนดในปฏิทินการทำงาน หก Keep improving ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ผู้รับผิดชอบโครงการร่วมกับคณะกรรมการดำเนินงานนำข้อมูลการสำรวจความพึงพอใจ จากนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ชุมชน ภาคีเครือข่าย และผลการประเมินการดำเนินโครงการจากผู้บริหารสถานศึกษา มาใช้ในการประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อหาประสิทธิภาพของนวัตกรรม RAKLOK MODEL นำผลลัพธ์ที่ได้ไปกำหนด ปรับปรุง และพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมศึกษาของโรงเรียน ให้มีความยั่งยืน ผลการดำเนินงาน จากการออกแบบและใช้นวัตกรรม RAKLOK MODEL ส่งผลให้โรงเรียนมีกิจกรรมการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมการมีสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนในโรงเรียนหลากหลายรูปแบบ มีทั้งกิจกรรมที่สอดแทรกแนวคิดสิ่งแวดล้อมศึกษา ในรายวิชาสอน และกิจกรรมอื่น ๆ ที่จัดขึ้นภายนอกห้องเรียน จากการใช้นวัตกรรม RAKLOK MODEL นวัตกรรมโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ทำให้โรงเรียนปราสาทเบงวิทยา มีผลงานเชิงประจักษ์และได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเหรียญทอง ระดับคุณภาพ ดีเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก เป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ตามโครงการ สพมสุรินทร์โรงเรียนสวยน่าอยู่ กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศให้โรงเรียนปราสาทเบงวิทยา ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น ปีที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน รางวัลระดับดีเยี่ยม รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก การคัดเลือกสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามโครงการ สพมสุรินทร์โรงเรียนสวยน่าอยู่ นวัตกรรม RAKLOK MODEL นวัตกรรมโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ทำให้โรงเรียนปราสาทเบงวิทยา ดำเนินงานโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาได้อย่างเป็นระบบ มีประสิทธิภาพ เหมาะสมตามบริบทและสภาพแวดล้อมของโรงเรียน เกิดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ซึ่งช่วยให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ มีความตระหนัก และมีจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม นำความรู้และทักษะที่ได้รับ มาแก้ไขปัญหาในโรงเรียนและชุมชน เกิดความตั้งใจที่จะรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ชุมชน และป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างยั่งยืนค่ะ